สวัสดีครับ ผม Tata Satayu วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวแพลตฟอร์มของ tradingview กันนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มี request กันมานะครับว่าอยากจะให้ผมเนี่ยรีวิวตัว tradingview นะว่ามันใช้ยังไงบ้างโดยแบบละเอียดนะครับเผื่อบางคนเนี่ยที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับก็จะได้รู้กันว่าตัว tradingview เนี่ยมีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำหน้าที่นะครับเป็นผู้รีวิวตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยหรือเป็นเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยได้ดูกันนะครับว่ามันใช้งานกันยังไงเนาะแล้วมันเนี่ยมีประโยชน์อะไรกันบ้างนะครับมันจะมีฟีเจอร์ตัวไหนเนี่ยที่เด็ดๆดังๆนะครับที่เทรดเดอร์เนี่ยใช้กันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวกันในคลิปนี้กันนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่ไม่รู้จัก tradingview นะครับตัว tradingview เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มในการดูกราฟนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟหุ้นกราฟ forex นะครับหรือค่าเงิน กราฟทองคำกราฟน้ำมันนะครับพวกสินค้า commodity ต่างๆนะครับหรือสินค้าโภคภัณฑ์ หรือไม่ว่าจะเป็นกราฟของคริปโตเคอเรนซีนะครับก็สามารถที่จะดูได้ทุกอย่างเลยนะครับที่คนสามารถเอามา trade กันได้เนาะ อย่างพวกหุ้นไทยหรือหุ้นอเมริกานะครับส่วนมากเนี่ยเขาก็จะนิยมดูกราฟกันในแพลตฟอร์มนี้กันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างน่าจะดูง่ายนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยส่วนมากเขาจะนิยมดูกราฟในกันในโปรแกรม eFin เนาะถ้าเป็นหุ้นไทย หรือถ้าเกิดหุ้นต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้โปรแกรมพวก ที ดี Ameritrade นะครับเป็นแพลตฟอร์มของเมืองนอกเนาะส่วนพวก forex เนี่ยก็จะใช้โปรแกรมของตัว เอ็ม ที โฟร์ กับ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับพอมีตัว tradingview นะครับเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่นะครับที่ช่วยทำให้เราเนี่ยดูกราฟได้ง่ายขึ้นนะครับและตัวส่วนตัวนะครับผมว่าเหมาะกับการที่เราจะเอามา backtest นะครับหรือฝึกฝนการดูกราฟค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับเพราะว่ามันแพลตฟอร์มเนี่ยมันใช้ง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวหน้าตากราฟเนี่ยมันดู clean ดูสะอาดตานะครับตัวแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ในทั้งโทรศัพท์แล้วก็ในคอมนะครับในโน้ตบุ๊กด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับว่าหน้าตาของตัว tradingview เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยเห็นในคลิปก่อนๆของผมบ้างนะว่าใน tradingview เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแบบเจาะลึกกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเปิดเว็บไซต์นะครับ Google ของเราขึ้นมานั่นเองเลยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับว่า tradingview นะครับผมผมก็ขึ้นอยู่แล้วผมจะคลิกไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับพอเรามาเจอกับหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ทุกคนนะครับที่ไม่เคยใช้งานเนี่ยจะต้องเจอกันนะครับซึ่งหน้าต่างเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นภาษาไทยนะครับหรือภาษาอังกฤษแล้วแต่โน้ตบุ๊กกับคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ทุกคนตั้งค่ากันไว้นะครับที่เป็นพื้นฐานเนาะถ้าให้เป็น national นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมพอเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับเราก็จะเห็นกับตัวด้านบนนะครับด้านบนสุดเลยเนี่ยมันจะคือเป็นราคานะครับของตัวดัชนีนะครับแล้วก็มีราคาของค่าเงินนะครับแล้วก็อาจจะมีราคาของบิตคอยน์ทองคำน้ำมันอะไรเงี้ยเป็นฟังก์ชันเสริมขึ้นมาเนาะแล้วเราก็จะเห็นอะไรบ้างนะครับเห็นตัวเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับที่ผมคลิกไปเมื่อกี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นการแจ้งเตือนว่าอ๋อ we already announced อะไรอย่างเงี้ยที่เขาประกาศมาจากทาง tradingview ให้เราได้รู้กันนะครับตรงด้านแถบนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมี แถบอยู่เนี่ยแปดแถบนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ไล่เรียงกันให้ดูว่ามีเอาแถบอะไรบ้างนะครับ แต่ขอเลื่อนกันมาดูข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ทางด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเป็นฟีเจอร์ที่ใช้แสดงนะครับ เหมือนเป็นความคิดเห็นของเทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับที่เอามาแสดงกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับสินค้าตัวไหนนะครับ อย่างเช่นอ่าตัวเนี้ยเป็นของทาง tradingview เองนะครับ ก็อันนี้ก็เขาเขียนว่า ห้า tips for faster charting อะไรเงี้ยเราก็อาจจะลองกดเข้าไปดูนะครับอ่าพอกดเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการตั้งค่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ select drawing อะไรเงี้ยเราก็สามารถกดเข้ามาดูได้ครับว่ามีใครบ้าง ต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นด้านขวามือตรงนี้นะครับ เป็น market summary นะครับ เป็นการสรุปคร่าวๆของตลาดนะครับ ว่าตลาดตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เราก็จะเลือกได้ว่ามี currency นะครับ มีตัวดัชนีที่ตอนแรกนะครับ ดัชนีมี currency นะครับ มีตัว futures นะครับ พวกทองคำน้ำมันเป็นตลาด futures มีตัว cryptocurrency นะครับ Bitcoin Ethereum นะครับพวกนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี มีหมดเลยนะครับ มีตัวบอนด์เป็นตัวพันธบัตรรัฐบาลนะครับ เราสามารถเข้ามาดูนี้ได้เหมือนกันเนาะ อย่างที่บอกว่า tradingview เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ สินค้าที่เราสามารถ trade ได้นะครับผม ถ้าเรามีโบรกเกอร์ได้ trade เราก็ trade ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปดูด้านบนสุดที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แล้วตอนแรกนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเริ่มจากหัวข้อไอเดียนะครับ ซึ่งไอเดียเนี่ยเป็นไอเดียของเทรดเดอร์ทั่วโลกที่ผมได้บอกไว้นะครับ เห็นได้ว่านี่ Bitcoin is value protection future freedom อ่ากำลังจะผ่านแนวต้านแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ของคุณ Dave เอฟ เอส Hunter นะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูไอเดียของเขาได้ว่ามียังไงอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูให้เลยนะครับ อ่า แบบนี้เห็นไหม Bitcoin is coming โอเค แล้วก็เข้าไปดูได้นะว่าเราจะ trade หรือไม่ trade อะไรยังไงนะครับ ของคุณ Trading Shot ก็บอกว่าอ่า Bitcoin is hit ห้าหมื่น เค นะ bear flag and resistance short อ่า คนนี้ก็บอกว่าคู่เงิน เอ ยู ดี ยู เอส ดี เนี่ยเหมาะกับการ short นะ อ่าเขาก็มีตัวอย่างให้ดูอ่ะลองกดเข้าไปดูเขาสักหน่อยนะครับ อ่า นี่เห็นไหมมันขึ้นเป็นหน้าต่างให้เราเลยเนาะเออมีวิดีโอด้วยเนาะ อ๋อ แต่วิดีโอเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่ผมกำลังรีวิวในตัว tradingview ของส่วนที่เป็นตัวฟรีนะครับ ยังไม่ได้กดเข้าไปในส่วนที่เป็นของเสียตังค์นะครับ ผมรีวิวของตัวฟรีให้ดูกันเนาะ ทุกคนจะได้รู้ว่าตัวฟรีและเสียตังค์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ฟีเจอร์ไหนที่เราสามารถใช้ได้และใช้ไม่ได้เนี่ย ทุกคนก็สามารถที่จะตัดสินใจในการเลือกใช้ได้เนาะ พอไอเดียเนี่ยมันจะมีไอเดียหลายแบบนะครับ ทั้งไอเดียการเลือก asset นะครับ asset class พวก cryptocurrency หุ้น stock อะไรเงี้ย indices นะครับ ดัชนีพวกนี้ futures อันนี้ก็มีตัว trend analysis นะครับ เป็นไอเดียของการ analysis trend นะครับ เช่น support resistance นะครับ การใช้ supply demand อ่ะการใช้ trend line ใช้ Fibonacci นะครับ ต่างๆ แล้วก็มีพวก harmonic pattern นะครับ ยกตัวอย่างกดเข้าไปดูแล้วกัน อ่านี่เป็น pattern ของ Gartley นะครับผม เขาจะบอกว่านี่ ตัว ดี เอ็กซ์ ไอ เนี่ยน่าจะเป็นดัชนีของตัวนี่ Dollar Currency Index อ่าใช่อ่าตัวดัชนีดอลลาร์เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เกิด pattern การ์ดเล่อยู่นะครับทำ X ขึ้น A ลง B ขึ้น C นะครับทำ D แล้วต่อไปก็อาจจะขึ้นเป็น wave ต่อไปนะครับทำเป็นลูกศรอย่างนี้อ่าแล้วเขาจะมีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับ กดตรงนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นวิดีโอนะผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมใช้ตัวทดลองอยู่ ยังไม่เคยกดเข้ามาดูในไอเดียของใครนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ไอเดียใหม่ๆเนี่ยอยากจะหาความรู้เพิ่มจาก tradingview นะครับ ผมแนะนำนะครับเหมาะมากนะครับ เพื่อเราจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆของการศึกษานะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ถึงขนาดรู้รอบครอบโลกถึงขนาดนั้นนะครับ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะที่เขาเอามาแชร์กันเนี่ยเหมือนหน้า feed ใน Facebook อย่างเงี้ยเขาก็มีแชร์ไอเดียต่างๆใช่ไหมในนี้ก็เป็น tradingview นะก็จะเป็นไอเดียของการ trade อย่างเดียวเลยนะครับ หน้าต่างต่อไปนั่นก็คือ Markets นะครับ หน้าต่างของตัว Markets เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมดเลยอย่างที่บอกไปนะครับ Crypto Currency มีค่าเงิน มี Stock มีดัชนี มีตัว Futures นะครับ มีตัว Bonds พันธบัตรรัฐบาลนะครับอาจผมขอยกตัวอย่างนะครับตัว Stock ก่อนแล้วกัน ตัว Stock เนี่ยก็จะมีหน้าต่างของตัวพวกตลาดหุ้นของอเมริกานะครับอ่าผมขออนุญาตกดเข้าไปดูตัวของ Apple นะครับ มีหน้าต่างสรุปภาพรวมของตัว Apple Stock Chart นะครับ และที่ผมค่อนข้างที่จะว้าวนะครับนั่นก็คือตัวของมันจะเขียนว่าตัว Technical นะครับ จะแสดงให้เห็นแรงซื้อแรงขายนะครับณตอนนั้นนะผมว่ามันเหมือนกับตัว indicator ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้วัดแรงนะครับในการซื้อขายของเทรดเดอร์นะครับทั่วโลกนะ แต่ตัวส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้พวก indicator ที่มันให้มาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาไว้ดูเป็นแหล่งอ้างอิงได้เนาะว่าเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรกับมันได้นะครับเผื่อบางคนเนี่ยใช้เทคนิคนั้นแล้วพอเอามาเปรียบเทียบกันกับอีกเครื่องมือนึงเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเทรดเดอร์นะครับ อันนี้ก็ผมก็แนะนำเนาะะเดี๋ยวผมขอมาดูตัวของค่าเงินกันหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมอ่ะ ผมกดไปตัวที่ตัว major นะครับ ตัวนี้จะมีบอกว่าตัวค่าเงินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีพวก E U R U S D พวกนี้ต่างๆ นานานะครับ ที่เขียนว่า major เนี่ยคือคู่เงินหลักนะครับที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ trade กันนะครับ เป็นภาษาสากลว่าค่าเงินพวกนี้คือค่าเงินตัวหลักนะครับ ค่าเงินตัวหลักก็จะมีอ่านี่ที่เขาบอก E U R U S D นะครับยูโรดอลลาร์มีดอลลาร์ญี่ปุ่นนะครับ มี British Pound นะครับกับดอลลาร์คู่กันนะครับ มีนี่ออสเตรเลียดอลลาร์ผมก็บอกกันว่าคู่เงิน major กับ minor เนี่ยต่างกันยังไง major เนี่ยส่วนมากจะเป็นพวก ยู เอส ดี นะครับ ส่วนคู่เงิน minor เนี่ยก็คือพวกที่จะไม่มี ยู เอส ดี อยู่นะครับ ก็คือเป็นคู่เงิน Japan ออสเตรเลียนะครับ หรือนิวซีแลนด์แคนาดาอะไรเงี้ยนะครับ จะมาจับกัน Exotic คือคู่เงินแปลกๆ ที่ไม่ค่อย trade กัน ยู เอส ดี China อะไรเงี้ย ยู เอส ดี Brazilian อ่ะเนี่ยเห็นไหม ยู เอส ดี Croatian Kuna ไม่รู้จักประเทศนะครับ คือพวกเนี้ยเป็นคู่เงินแปลกตานะครับ ที่เราไม่เคยเห็นกัน พวกนี้เขาเรียกว่า Exotic นะครับ คู่เงินโซนอเมริกาอ่าคู่เงินโซนยุโรป หุ้นโซนเอเชียอะไรเงี้ยนะครับก็ไปเปิดดูกันได้เลยนะครับอ่าเมื่อกี้ก็เป็นหน้าต่างของตัว forex market นะครับเป็นตัวของค่าเงินนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับนั่นก็คือตัวของตัวนี้ตัว economic calendar นะครับ ซึ่งที่จริงมันก็ไม่ได้ว้าวหรอกแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายข่าวครับเป็นสาย trade ข่าวนะต้องมาดูตัวของเว็บข่าวนะครับเป็นอาจจะเป็นตัวของ Finviz นะครับหรือจะเป็นตัวของ investing dot com อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอมาใช้ตัว tradingview เนี่ยมันก็จะมีข่าวมาบอกเขาเลยนะว่ามีข่าวอะไรจะออกบ้างนะครับช่วงสองทุ่มเนี่ยก็จะมีตัวของเนี่ย House Start นะครับ Change อะไรเงี้ย Export Price อะไรพวกนี้นะครับนี่มันก็จะสรุปข่าวว่า building permits quality of formal อะไรที่ต่างแหละก็มาอ่านข่าวได้ที่นี่นะครับผมมองว่าสะดวกสบายดีนะครับแล้วก็มีตัวของนี่ forex screener นะครับ forex screener เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวคัดกรองนะครับซึ่งตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะว้าวเหมือนกันอีกตัวหนึ่งว้าวอยู่แล้วนะครับว้าวสองว้าวเลยนะครับเหมือนเราสกรีนค่าเงินนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแบบเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสกรีนค่าเงินได้เหมือนกันเราสามารถจะสกรีนได้จากนี่เลยที่มันบอกมาอย่างเงี้ยอันนี้คือ percent change นะครับเราสามารถดูได้ว่าตัวค่าเงินไหนเนี่ยที่มันผันผวนมากที่สุดนะครับหรือผันผวนน้อยที่สุดมันก็จะเรียงให้มาอย่างนี้นะครับตัวไหนที่ volatility สูงๆนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นนี่ช่วงนี้ก็เป็น New Zealand เจ พี วาย นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้อ่านี่ก็เป็น time interval นั่นก็คือสามารถจะเลือกได้ว่าเราจะสกรีนในช่วงเวลาไหนนะครับคือเป็นช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนอย่างนี้ก็จะเป็นอ่าหนึ่ง day ก็คือภายในช่วงระยะเวลาหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือในช่วง โฟร์ เอช ก็คือสี่ชั่วโมงนะครับในสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา อาจจะผมกดเป็นสิบห้านาทีให้ดูนะครับอ่ะแต่ตอนเนี้ยอย่าลืมว่าผมใช้เป็นตัวฟรีอยู่นะครับซึ่งตัวฟรีเนี่ยมันใช้ฟีเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างไม่ได้มากนะครับผมก็อาจจะยังไม่รีวิวตัวนี้แล้วกันและที่จริงเนี่ยมันสามารถใช้หลายหลายอย่างนะครับอย่างเช่นอ่าเนี่ยมันจะมีตัวฟิลเตอร์เห็นไหมนี่ผมกดไปเมื่อกี้ผมสามารถที่จะเลือกอ่านี่ราคา ask อยู่ below เท่าไหร่อ่ะแล้วก็พิมพ์ไปนะครับราคา high อยู่เท่าไหร่นะครับอยู่ above เท่าไหร่สูงกว่าเท่าไหร่นะครับหรืออยู่ลบหรือตัดขึ้นตัดลงอะไรเงี้ยหรือเท่ากับเท่าไหร่สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วไอ้ตัว screener ตัวเนี้ย ผมมองว่ามันค่อนข้างเป็นประโยชน์กับคนที่ trade หุ้นนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยตอนที่ผมไปลอง trade หุ้นอเมริกานะครับผมใช้ตัว Stock Screener ของตัวนี้แหละแต่เป็นตัวของ Stock นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะตัว Screener เนี่ยเราสามารถกดได้เข้ามาที่ช่องนี้นะครับตอนนี้ผมกดมาที่ Forex Screener นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิด Stock Screener เนี่ยมันก็จะขึ้นไปอีกหน้าหนึ่งผมกดให้ดูนะครับ Stock Screener เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนประเทศได้นะครับตอนนี้ผมเลือกเป็นประเทศไทยนะครับมันก็เลยขึ้นมานี่เป็น พี ที ที ปตทเลยนี่ เอ โอ ที นะครับสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยนะครับหุ้นเดลต้าเนี่ยที่ดังๆ ซี พี โอ อะไรเงี้ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนประเทศได้ตรงนี้นะครับนี่ธงชาติไทยอยู่นี่นะครับถ้าเราอยากจะที่จะดูหุ้นของอเมริกาก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับธงชาติอเมริกา มันก็จะขึ้นเป็นหุ้นของตัวอเมริกาให้นะครับนี่ Apple Microsoft Amazon นะครับ และเราสามารถนะครับที่จะดูว่าเนี่ย overview เป็นยังไงบ้าง นี่มันจะมีตัวฟิลเตอร์ที่เขากำหนดมาให้เป็นค่าพื้นฐานของเขานะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้ว่าราคา last มีอะไรบ้างนะครับ ราคา change มีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นมีตัว rating ด้วยว่า rating เนี่ยมีแบบไหนนะครับ นี่นี่ strong buy แล้วก็สามารถจะดูได้ว่าตอนเนี้ยถ้าเป็นหุ้นตัวนี้เราอาจจะซื้อได้เยอะนะครับ แล้วก็ตัว volume นะครับ ถ้าเกิดเราไปดูเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวไหนที่มี volume มากที่สุดนะครับ เราก็ไปดูว่าอ่านี่ตัวนี้ เอส เอ็น ดี แอล อะไรเงี้ย เราก็เอามาเปรียบเทียบกันได้นะครับ และฟิลเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเยอะมาก ซึ่งตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ยผมค่อนข้างว้าวนะครับ เพราะว่าผมสามารถที่จะปรับแต่งได้หลายอย่างนะครับ เช่นเอาแบบเอา indicator มาคัดกรองกันก็ได้ เช่น ถ้าสมมติว่าผมอยากจะเล่นหุ้นเนี่ยที่เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมผมก็จะเอา อาร์ เอส ไอ เนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกดไปที่หน้าของ Technical ใช่ไหมครับ ผมก็จะใส่ตัวของอตัวนี่อ่าสมมติเป็น เอ็ม เอ ซี ดี แล้วกัน ผมก็จะใส่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปอันเนี้ย above เท่าไหร่ ค่า เอ็ม เอ ซี ดี อาจจะใส่เป็นสักอ่าเจ็ดสิบแล้วกันนะครับ อ่า อย่างเงี้ย เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าหุ้นเนี่ยเป็นพันตัวอย่างเงี้ย มันจะเหลือ match เจ็ด match เห็นไหมเพราะว่ามันกรองค่าของ เอ็ม เอ ซี ดี ออกไปแล้วนะครับ เพราะเราบอกว่าต้องเป็นหุ้นที่ above เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยขึ้นไปสูงกว่า เจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับ มันก็เลยเลือกหุ้นให้เรามาแค่ เจ็ด ตัวนะครับผม อ่า เป็นไง ค่อนข้างมีประโยชน์ใช่ไหมผมว่าถ้าใครเป็นสาย trade หุ้นนะ ถ้าเกิด trade หลาย ๆ อย่างเนี่ย ผมว่าแพลตฟอร์มเนี่ยดีนะครับ แล้วก็มีตัวอ่าหน้าต่างนี้นะครับเป็นหน้าต่างสคริปต์นะครับ ซึ่งสคริปต์เนี่ยคือเหมือนอาจจะเป็นตัว indicator นะครับที่เอาไว้ใส่ในตัว เอ็ม ดี โฟร์ หรือเปล่าผมนี่ผมไม่แน่ใจนะ คนที่ใช้สคริปต์ได้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นใช้สูตรเหมือนสูตรคอมพิวเตอร์ครับเหมือนเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยคือคนพวกนี้ค่อนข้างที่จะรู้เทคนิคในการใช้เขียนโค้ดนะครับซึ่งเราต้องมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยประมาณหนึ่งนะครับต้องศึกษามาประมาณหนึ่งถึงจะรู้ว่าแต่ละโค้ดแต่ละอะไรเนี่ยมันเขียนเพื่อไว้ใช้ทำยังไงนะครับซึ่งตัว indicator พวกนี้มันก็เขียนมาจากตัวสคริปต์เท่านั้นนะครับเพราะมันเป็นสูตรสูตรคำนวณให้คอมพิวเตอร์เนี่ยคำนวณมาให้นะครับก็ราคามีความรู้ด้านนี้นะครับผมว่าเหมาะมากนะครับแต่โดยส่วนตัวนะครับผมไม่มีความรู้ครับ trade แบบธรรมดาครับ trade แบบบ้านๆนะฮะก็เลยไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับข้ามไปกันต่อนะครับที่ตัว stream นี่คือเหมือน Facebook YouTube นะครับ Facebook Stream YouTube Stream นี่เป็น TradingView Stream นะครับเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะครับก็คือเราสามารถที่จะดู live stream ของเทรดเดอร์ต่างชาตินะครับหรือเทรดเดอร์คนไทยเนี่ยณเวลานั้นได้เลยนะครับซึ่งมาหลายคนมากผมจะขออนุญาตทดลองตัวอย่างที่คนนี้แล้วกันนะครับ นี่เขาจะ trade กันสดๆเลยนะเห็นไหมครับก็ผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูไอเดียของเทรดเดอร์คนอื่นได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยดูเทคนิคของคนอื่นๆได้มากขึ้นนะครับซึ่งมีคนไทยด้วยนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เปิดคนไทยให้ดูนะครับเพราะว่ามันต้องหาหน่อย นะครับแล้วก็แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นของคนต่างชาติมากกว่านะครับก็ต่อไปตัวของโบรกเกอร์นะครับที่จริงใน tradingview เนี่ยเราสามารถที่จะ trade ได้ในตัวแพลตฟอร์มนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป trade ใน เอ็ม ที โฟร์ ก็ได้หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ก็ได้นะครับ แต่ว่าโบรกเกอร์ต้องรองรับตัว tradingview ด้วยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยที่จะลองเอาโบรกเกอร์เนี่ยเข้ามา trade ใน tradingview นะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าตัวโบรกเกอร์เนี่ยยังไม่รับรองกับแพลตฟอร์มนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ยตัวโบรกเกอร์เนี่ยของที่คนไทยใช้ trade กันนะ ส่วนมากจะ trade เอ็ม ที โฟร์ นะครับ หรือว่าอาจจะ trade ในเป็นเว็บ trade ของโบรกเกอร์นั้นไปเลยนะครับ แต่ตัว tradingview เนี่ยมันส่วนมากจะมีแต่แบบในตัวโบรกเกอร์ต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ อย่างเนี่ยอย่างโบรกเนี่ย capital dot com นะครับ ก็รองรับตัวแพลตฟอร์มของ tradingview นะครับผม อย่าง เอฟ เอ็กซ์ ซี เอ็ม นะครับ ก็รองรับเหมือนกันนะครับ ตัว saso currency dot com พวกเนี้ยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปลอง ทดสอบเปิดโบรกดูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันใช้กับคนไทยได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตัวโบรกพวกนี้ส่วนมากมันจะไม่ค่อยรับคนไทยเนาะ เพราะว่ามันยังไม่รองรับกับที่ไทยไง มันไม่ได้เอามาทำการตลาดที่ไทยนึกออกไหม แต่ถ้าเกิดในอนาคตก็อาจจะมีโบรกเกอร์เข้าไป ร่วมกับ tradingview อะไรเงี้ยก็จะมาร่วมมือกันในอนาคตได้นะครับ ซึ่งผมก็รออยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวผมเองดูแพลตฟอร์ม tradingview เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าตัวโบรกเกอร์ในตัว เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยผม trade ในมือถือไง มันคือมันตั้ง alert ไม่ได้ไงเข้าใจไหมผมก็อยากที่จะแบบได้ alert ใน tradingview แล้วก็ trade ใน tradingview ทีเดียวนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งยากว่าจะต้องสลับแอปเปลี่ยนหน้าจอหน้าต่างอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างลำบากนะครับ ผมก็รอเชียร์ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ อามอก็คือเหมือนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม Community อ่ามี Community คุยกันด้วยนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นของต่างประเทศนะที่เขาคุยกัน คนไทยหายากนะครับ แต่แต่ก็มีนะ ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้ อ่าติดต่อได้ที่ไหนอะไรเงี้ย Help Center อะไรเงี้ยนะครับ และในที่สุดนะครับผมก็จะเข้าเรื่องของชาร์ตทันทีนะฮะ ผมพูดมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เข้าเรื่องของชาร์ตเลยนะครับซึ่งผมก็คอแหบคอแห้งเหมือนกัน เรากดเข้าไปดูกันเลยครับว่าในชาร์ตของ tradingview เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เคยเห็นกันมาอาจจะมาเคยเห็นกันแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆของผมนะครับที่ผมมาแชร์ความรู้ของผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งตัวหน้าต่างของ tradingview เนี่ยมันจะขึ้นมาถ้าคนที่ยังไม่เสียตังค์นะมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เลย เรามาดูกันว่าตัว tradingview แบบตัวฟรีเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยดูมุมบนซ้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชื่อของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจะ trade นะครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในหน้าต่างของตัว Corn Futures นะครับ นี่เราเห็นชื่อเต็มตัวนี้ Corn Futures นะครับ และถัดมานะครับเป็นตัวของ Time Frame นะครับ ซึ่งใน tradingview เนี่ยมันมันล้ำมากนะครับ เราสามารถดูได้ถึง Time Frame หนึ่ง วินาทีนะครับ ซึ่ง ต้องเสียตังค์ก่อนนะครับ เป็นตัวฟรีมันดูไม่ได้เนาะ แต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปรีวิวตัวที่ผมเสียตังค์แล้วดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ และนี่ครับก็คือ ตัวประเภทของแท่งเทียนนะครับ มันจะมี bar candles นะครับ ตัว hollow candles ตัว Heikin Ashi line chart นะครับ ตัว area นะครับ แล้วก็มีแท่งเทียนแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดไปตรงที่ bar แล้วกัน อ่า เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็น bar chart เห็นไหมครับ ถ้าใครที่เป็นสาย bar chart หรือเป็นเทรดเดอร์ยุคเก่าเนี่ยก็ ถ้าเป็นเซียนนะผมว่าเซียนจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบนะครับเพราะว่า bar chart เนี่ยเป็นการวิธีการดูเทรดเดอร์ของเทรดเดอร์ยุคแรกๆเลยนะครับเพราะว่าแต่แรกๆเนี่ยเทรดเดอร์แถบยุโรปนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ bar chart ในการเทรดกันนะครับแต่พอมามีวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เป็น candles นะครับก็คือการใช้แท่งเทียนในการดูชาร์ตนะครับตอนนี้มันก็เลยเปลี่ยนเป็น candle นะครับผม อ่าตัว Heikin Ashi ก็มีนะครับ Heikin Ashi เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ในการดูเทรนนะครับผม มันก็มีตัว line chart อ่านี่เปิดให้ดูทุกชาร์ตเลยนะครับอ่า เป็นกลับไปเหมือนเดิมก่อนตามถัดมานะครับตัว compare ผมว่าตัวนี้เนี่ยมันว้าวตรงนี้แหละครับตัวว้าวที่ตัวชาร์ตนี่แหละเพราะว่ามันสามารถที่จะ compare กับกราฟอื่นได้นะครับเช่นผมจะ compare กับตัวนี่ เอส พี เอ็กซ์ ห้าร้อย คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับผมมากดนี่นะครับผมจะกดที่ตัว new panel นะครับ มันจะขึ้นมาสองหน้าต่างอย่างนี้เห็นไหมครับอ่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวกราฟเนี่ยให้เป็นตัวแท่งเทียนเหมือนกันก็ได้นะครับแบบนี้อ่า คลิกเข้ามาแล้วเลือกตรงสไตล์เป็น candle นะครับนี่เห็นไหม มันค่อนข้างที่จะว้าวตรงนี้ทุกคนซึ่งใครที่เป็นสาย trade trade หุ้นนะครับผมมั่นใจว่าน่าจะชอบนะครับเพราะเราสามารถที่จะเปรียบเทียบแรงของกราฟได้เช่นถ้าเกิดว่ามันยังไม่ทะลุแนวต้านอะไรเงี้ยถ้าเรามีความรู้นะ เราก็จะสามารถที่จะดูได้ว่าตัวไหนที่มันแข็งกว่ากันอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปเทรดเขาเรียกว่าเป็น stock selection นะครับหลักการการเลือกหุ้นอะไรเงี้ยถ้าใครได้เรียนมาก็จะรู้นะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในการดูกราฟนะครับอ่ะผมปิดไปก่อนแล้วกันนี่อ่าหน้าต่างถัดมานะครับคือตัว indicators นะครับซึ่งไอตัว tradingview เนี่ยค่อนข้างที่จะมี indicator หลายสิบตัวเหมือนกันเนี่ยผมลองเลื่อนดูเนี่ย เยอะมากนะครับมีทั้งตัวที่เคยเห็นและตัวที่ไม่เคยเห็นนะครับ indicator เนี่ยจะมีอยู่หน้าต่างเนี่ยห้าหน้าต่างด้วยกันนะครับมีตัว built-in built-in ก็คือเป็น indicator เนี่ยพื้นฐานที่ตัว tradingview เนี่ยมีให้มาแต่แรกแล้วนะครับไอตัวอันที่สองก็คือ candle stick pattern นะครับเป็น indicator ที่ใช้ pattern ของตัวแท่งเทียนเนี่ยมาดูอ่าผมสมมุติว่าผมใช้ตัว doji อย่างเดียวอ่าอย่างตัว indicator นะครับ doji ก็จะบอกว่า อาจจะคัดให้ว่าตัวไหนที่เป็น doji นะครับมันก็จะขึ้นตัวแถบนี้ให้บอกว่าเนี่ยเป็น doji นะครับผมก็มีข้อมูลมาให้อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับผมถัดมาก็เป็นตัว financial นะครับซึ่งตัวเนี้ยสายเทรดหุ้นก็น่าชอบเหมือนกันเนาะ financial เนี่ยคือตัวงบการเงินพวกเนี้ยจะมีพวก income statement นะครับเราก็สามารถดูได้ว่าตัว gross profit มันเท่าไหร่นะครับลองกดให้ดูอ่ามันไม่ได้แล้วนะครับของฟรีไม่มีในโลกนะครับผมผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่านี่เป็นตัว template นะครับซึ่ง template ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเซฟได้นะครับเอ่อสมมุติว่าเราต้องการที่จะเซฟตัว indicator เอาไว้นะครับสมมติว่าผมเปิด indicator เข้ามาสักตัวหนึงเนี่ยเป็น indicator built in แล้วกันนะผมใช้ตัวเอ่อ แมค ดี แล้วกันนี่เปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมต้องการที่จะเซฟ template นี่ให้อยู่กับเราตลอดไปนะครับแล้วกดตรงนี้ แล้วกด save template ตรงนี้อ่าก่อนจะเซฟได้เนี่ยมันเป็นตัวเสียตังค์เหมือนกันนะครับและที่ผมชอบมากที่สุดนะครับนั่นคือตัวของ alert นั่นเองนั่นคือตัวการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งก็ต้องเสียตังค์อีกแล้วนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะดีนะครับ และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับชีวิตผมค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ดูหรอกว่าผมจะเข้า trade ณเวลาไหน ผมจะออกณเวลาไหนนะครับ มีแต่ว่าผมตั้งแจ้งเตือนไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันถึงที่แนวเนี่ยผมว่าจะเข้ามาดูกราฟนะว่าผมควรจะออกหรือยังไงนะครับ เอาพูดตามความจริงก็คือในตัวของ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยมันไม่มีตัว alert ให้ หรือมันไม่มีแจ้งเตือนว่าตอนเนี้ยออเดอร์เราถูกเปิดแล้วออเดอร์เราปิดแล้วออเดอร์เราชน ที พี แล้วออเดอร์เราชน stop loss แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างที่จะต้องมาเฝ้ากราฟไง แล้วผมก็เป็นคนที่ใช้เวลากับชีวิตค่อนข้างเยอะใช่ไหมผมก็ไม่มีเวลาที่จะเข้ามาดูกราฟเนี่ย ผมก็เลยใช้ตัว tradingview เนี่ยเป็นตัวตั้ง alert แทนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้โบรกเกอร์ ผมพูดชื่อโบรกเกอร์นะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้การชักนำชี้ชวนลงทุนของโบรกเกอร์นะครับยกเว้นแต่ตัวที่เป็นโบรกเกอร์ของ Exness กับ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ จะมีตัวแจ้งเตือนในตัวแอปพลิเคชันของมันเองนะครับ ซึ่งผมว่าค่อนข้างดีนะสองไอโบรกเกอร์ Exness เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ย แต่ว่ามันก็มีเหตุผลที่ผมยังไม่ได้เลือกใช้โบรกนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะครับ ไม่ได้กีดกันไม่ได้ห้ามเลยนะ ต่อไปนะครับ ตัวที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมชอบหลายตัวมากเหลือเกิน อีกตัวนึงก็คือตัว Replay ตัว Replay เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย backtest กับกราฟได้นะครับ อย่างสมจริงมากๆ ซึ่งเสียตังค์อีกแล้วยังรีวิวไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะรอเข้าไปสู่ part ในส่วนของตัวเสียตังค์กันนะครับ ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเห็นตัวนี้ครับไม่ใช่ไหมครับที่มันออกมาแบบสะดุดตานะครับ มันเกะกะตาเนี่ย ตัวนี้มันคือตัวโฆษณานี่เองนะครับ ถ้าเรามีเป็นสมัครเป็นตัวเสียตังค์เนี่ย ตัวโฆษณาเนี่ยมันก็จะไม่โผล่ขึ้นมาให้เราเกะกะตานะครับ แต่ถ้าเกิดใครได้ใช้ตัวฟรีอยู่เนี่ยก็ต้องปิดไปนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่วาดกราฟเครื่องมืออยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นตัวฟรีนะครับมันจะเซฟไม่ได้นะครับ พอเวลากดปิดแล้วเปิดใหม่เนี่ยมันก็จะต้อง reset กลับมาหน้าเดิมทุกครั้งนะ ตัว indicator เนี่ยมันก็จะหายไปทุกครั้งนะครับ มันจะกลับมาหน้าเริ่มต้นที่ผมได้โชว์ไว้ดูในตอนแรกนะครับ แล้วเรามาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้ที่ผมว้าวตัวหนึ่งนั่นก็คือว้าวอีกแล้วนะครับ เป็นสามารถที่จะเพิ่มหน้าต่างนะครับ นั่นก็คือตัวนี่ select เอ่อเป็นตัว layout นั่นเอง ตอนนี้เรากำลังใช้หนึ่งหน้าต่างอยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดไปสองหน้าต่างปุ๊บ อ่า เสียตังค์ทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันทีหลังนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นตัว save template เหมือนกันนะฮะ เราก็สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้ที่นี่เลยนะครับ อ่าผมขอรีวิวไว้ก่อนว่าตอนตอนเสียตังค์เนี่ย ไอ้ตรงฟรีเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวฟรีทุกคนจะเห็นตรงเส้นตารางตรงนี้ไหมฮะ เนี่ยที่เป็นตารางเนี่ยตาราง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  มันเกะกะตาไหมครับ ทุกคนกดเข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตัวนี้เห็นไหม แล้วก็กดเข้ามาที่ตัว appearance นะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ มันก็จะมีตัวนี้เห็นไหม vertical grid กับ horizontal grid ทุกคนกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนตรงเนี้ยให้มันสุดซ้ายสุดเลย เห็นไหมครับว่าแนวตั้งเนี่ย เส้นแนวตั้งมันจะหายไปเห็นไหมอ่ะเรากดที่ horizontal grid อีกทีนึง ถ้าเกิดเราเลื่อนไปขวาสุดเนี่ยเส้นมันจะเข้มขึ้นถูกไหมถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้เส้นมันเกะกะตาเนี่ยแล้วก็ลากไปซ้ายสุด แล้วกดโอเค อ่ะเห็นไหมชาร์ตดูสะอาดขึ้นไหมครับทุกคนยอดเยี่ยมใช่ไหมถัดไปนั่นก็คือการตัวเอ่อ full screen นะครับถ้าเรากดเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูแบบ full screen ได้เนาะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะแต่ตัวนี้อ่าตัวนี้สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับ snapshot ได้เลยแล้วก็แชร์เป็น image เป็นลิงก์ของ tradingview แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยมีไอเดียยังไงบ้างนะครับถัดมานะครับตัวด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ watch list เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม watch list ได้นะครับแต่ว่าต้องอาจจะเป็นตัวต้องเป็นเสียตังค์ก่อนนะครับนี่ create watch list เห็นไหมต้องเสียตังค์ watch list เนี่ยมันจะอยู่ตรงตรงนี้นะครับมุมบนขวาสุดนะครับกดมันก็เด้งขึ้นมาเนาะตัวนี้ก็จะเป็นแถบเครื่องมือหมดเลยนะครับก็จะมีพวก alert ที่เราตั้งไว้เนาะมีตัวข่าวสารที่ไว้อ่านได้นะครับข่าวสารเกี่ยวกับตัว coin นะครับถ้าเราเปลี่ยนสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยสมมติผมเปลี่ยนเป็นอ่า A P P L แล้วกันอ่ะ Apple เห็นไหมว่ามันจะเปลี่ยนด้วยเห็นไหมตัวข่าวมันจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ Data Window นะครับจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาเปิดราคาปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็มาดูกันได้นะฮะอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวของ Hot List นะครับเป็นตัวที่ร้อนแรงนะครับตัวที่คนนิยมดูกันเนาะตัว tradingview เนี่ยก็จะเอาตัวฟีเจอร์นี้ขึ้นมาให้เราได้ดูกันนะครับส่วนตัวผมไม่รู้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Economic Calendar นะครับขึ้นมานะครับเป็นหน้าต่างย่อขึ้นมาให้เราดูนะแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็มีตัวของ My Idea นะครับซึ่งเราต้องเป็นคนสร้างเองนะว่าไอเดียเรามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตัวของหน้าต่างการพูดคุยนะครับว่าเทรดเดอร์เนี่ยมีพูดคุยกันบ้างนะครับแต่ส่วนตัวไม่ได้ใช้นะฟีเจอร์นี้ อ่าแล้วก็มีตัวแชทกับผู้คนหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีไอเดีย stream ที่เขา stream กันอยู่นะว่ามีไอเดียอะไรบ้างตอนนี้ไม่มีเนาะ แล้วก็มีตัวเอ่อนี่ stream beta นะครับนี่เราก็กดเข้าดูได้ว่าตรงนี้มีใคร stream กันอยู่บ้างนะครับอ่าแล้วก็มีตัว notification แจ้งเตือนมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวของโบรกเกอร์นะครับที่เราต้องเชื่อมต่อกับมันก่อนก็ใช้ได้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้เชื่อมต่อก็ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวของหน้าต่างของ bid offer พวกนี้นะครับ เป็นตารางราคานะครับก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับผมตัวนี้เป็นเป็น object tree ที่เราเปิดอยู่นะครับสมมติว่าเราจะดูว่าตอนนี้เราเปิดหน้าต่างอะไรทิ้งไว้บ้างนะครับก็กดตรงนี้เลย มันจะโชว์ให้เราดูว่าตอนนี้เรามี volume นะนี่ indicator volume ตรงนี้นะตอนนี้เราเปิด indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะอ่ะมันจะขึ้นให้โชว์ตรงนี้นะครับถ้าจะปิดก็กดกากบาทตรงนี้ก็ปิดได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดเราจะปิด indicator นะครับเราสามารถกดนะชี้ที่ตรงนี้มันจะขึ้นที่มุมซ้ายนะครับนี่ ตัว indicator เนี่ยนี่ตรงนี้เห็นไหมตัว volume แล้วก็ปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะทำให้ indicator เนี่ยมันกลับมาหรือว่าเราจะกด undo นะครับ undo คือการย้อนกลับนะการกระทำที่เราทำกลับไปเนี่ยอยากให้มันกลับมานะครับแล้วกดตรงนี้เห็นไหมเครื่องหมายนี้ undo นะครับแล้วก็มีคีย์ลัดด้วย control Z ครับอ่ะแล้วกดตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ะเห็นไหม ตัว volume ก็จะกลับมาแล้วนะครับถ้ากดอีกทีนึง อ่าไม่ได้กลับมาแต่ถ้ากดกลับไปข้างหน้า อ่าไม่นี้ก็หายไปนะครับลองไปเล่นกันดูได้นะฮะมุมซ้ายบนก็มีอะไรอีกนะครับมีตัวของราคานะครับนี่เราถ้าเกิดเราคลิกเนี่ยเราสามารถที่จะกด trade ณตอนนั้นได้นะครับแต่ว่าต้องเชื่อมต่อกับโบรกเกอร์นะก่อนนะครับนี่ผมขออนุญาตเปิดมาในตัวของเอ่ ค่าเงินก่อนแล้วกันนะครับ ยู เอส ดี นี้กันอ่ะเราก็จะไม่เห็นกราฟของค่าเงินกันแล้วนะครับผมและฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันค่อนข้างดีนะครับก็คือการที่มันมีตารางนะครับอ่าเปลี่ยนเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วกันนะครับ มันมีตารางข่าวให้ด้วยนะครับว่าตัวเนี่ยดอลลาร์ Japan เนี่ยมันมีข่าวอะไรนะครับบอกต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าใครเข้ามาเนี่ยจะต้องเปลี่ยน time zone นะครับให้เป็น time zone ของประเทศไทยนะครับมันจะได้ดูง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยน time zone ของต่างประเทศหรือประเทศอื่นเนี่ยก็เลือกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นของคนไทยให้ดูนะว่าผมเป็นคนไทยนะครับอ่านี่ Bangkok เห็นไหม ยู ที ซี บวกเจ็ดนะครับคลิกไปเลยนี่เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนเวลาให้เราว่าข่าวนะเวลานี้ อ่า มันหมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเราใช้ตัว tradingview ตัวฟรีเนี่ยนานเกินไปนะฮะมันก็เลยแบบให้เราต้องสมัครนะครับก็ผมกลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวไปนะครับผมก็ขออนุญาตแบ่งเป็น part หนึ่งกับ part สองแล้วกันนะครับเพื่อเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะได้ดูตัวอย่างฟรีกับตัวอย่างเสียตังค์แยกกันได้อย่างอย่างแบบไม่งงนะครับเดี๋ยวเราติดตามกัน part ต่อไปนะครับว่าตัว tradingview ในตัวแบบเสียตังค์เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับแล้วมันให้อะไรเราบ้างมันคุ้มไหมที่จะมาใช้ตัว tradingview แบบเสียตังค์นะครับติดตามการรีวิว tradingview part สองนะครับผมก่อนจะไปดู part สองนะครับช่วยกด follow นะครับตัว Facebook ของผมนะครับในเพจชื่อว่า bullandboy นะครับและใน ไอ จี นะครับ bull underscore and underscore boy นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับติดตามการ trade ของผมต่อนะครับแล้วก็ใน Facebook เนี่ยก็จะมีตัวของตัวมีมนะครับมีตัวความรู้ใหม่ๆที่ผมจะลงใน Facebook นะครับเกี่ยวกับ mindset การ trade พวกนี้นะครับแล้วก็มีคำคมของเทรดเดอร์ต่างๆทั่วโลกนะครับลงเพื่อให้เป็นกำลังใจในการ trade นะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับใน รีวิว tradingview part สองนะครับแบบเสียตังค์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม Tata Satayu สวัสดีครับ